สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมากิน โคเรียดอง โคเรียดอง โคเรีย โคเรีย โคเรียดองดอง ให้ถามว่าเราจะกินอะไรนะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะกิน แมงกะพรุนหัวกระสุน คือเราไม่ได้ลงคลิปมานานมาก คือคิดถึงเราไหม เชื่อว่าไม่มีใครคิดถึงเราอาจจะลืมเรากันไปแล้ว อาจจะลืมเรากันไป และเราก็ระหว่างที่รอแบบมัน ละลายนะคะ เพราะว่ามันแช่แข็งมาเนาะ น้ำจิ้มก็แช่แข็งมาทุกอย่างแช่แข็งมา เพราะว่าเราอะไปซื้อมาจากบูธนะคะ ไม่ได้สั่งมา ทุกคนนี่คือของเล่นใหม่ของเรา นี่มันน่ารักมากเลยอะ คือมันน่ารักมากเลยอะและคือระหว่างนี้นะคะ เราก็จะ พูดกับทุกคนนะคะว่าตอนนี้นะคะเราสามารถกลับมาไลฟ์สดได้ด้วยนะคะใครอยากให้เราไลฟ์สดขายของเหมือนเดิมหรือว่าอะไรนะคะ พิมพ์มาในคลิปนี้ได้เลย และ เราก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมากินกันเลย เนื้อ มา นี่คือจานของเรานะคะ เดี๋ยว ลองเขย่ามันดูก่อน น่าจะหายแล้วแหละทุกคน เพราะว่ามันไม่เย็นแล้ว <coughs> ทุกคนคือเราอยากกินมานานมาก แมงกะพรุนหัวกระสุน คือถ้าใครจำได้คือเราเคยกินไปแล้วนะคะ แบบแต่ไม่ได้แบบดองนะ ก็คือเป็นแบบ ธรรมดา มา กินกันเลย โอ้ อะไรอะ ทุกคนมันมีอะไรอยู่ในนี้ไม่รู้อ่ะ พูดอะไรอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันไม่ได้ลงไปนะคะ แต่ว่า มา ทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปเปิดพัดลมก่อนนะ เรียบร้อยค่ะ มาเริ่มกันเลย โอ้ คือเราตื่นเต้นมาก คือเราอยากกินมานานแล้วไง คือนั่นคือประเด็นที่แบบ คือเราอยากกินมานานแล้ว แล้วแบบไม่มีโอกาสได้ซื้อกิน ทุกคนดูนี่ อ้าย นี่คือความฝัน มี2ตัวนะทุกคน
เจ้าของร้านปลาไงเพราะว่ามันอยู่บึงกาฬแล้วมันมาโอ้โหห้างก็ใหญ่ ขายของก็เป็นเถ้าแก่อะนึกออกปะ
3ตัว คือตอนแรกเราคิดว่ามีแค่2ตัว
มาแค่ของ
จึ้งมาก
มันต้อง
แต่ตอนนี้คือเราเท6นะ
ไม่มีไม่ได้เอาวางไว้ก่อนดิอย่าเพิ่งเทดิเผื่อจะไม่ต้องทำอะไรเนี่ยล้างรถล้างอะไร
แต่ไม่เป็นไร เราสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกคนคือเราต้องหา ผ้า เราต้องเอาผ้ามาเช็ด ทุกคน โคเรียดองทำเรื่องหรือเราทำเรื่องเอง คือแบบ คอนเทนต์มาเยือนมากคือแบบ โอ้โหแทนที่จะได้กินดีๆเกิดอะไรขึ้น คือแบบ กว่าจะได้กินปีหน้าเลยไหมอะมาคราวนี้เราเชื่อว่า ได้กินจริงแหละ ทุกคนคือมัน ตัว ใหญ่ มากคือพูดแค่นี้เลยคือมันตัวใหญ่แล้วมันมี3ตัวเลยคือแบบ ลืมเอาตะเกียบอีก เอามันเข้าไป โมโหแหละมา คือมันตัวใหญ่มากเดี๋ยวเราขอตะโกนบอกแม่ก่อนนะแม่มันมี3ตัว
โอเค
มาตอนนี้เราตะโกนบอกแม่เสร็จแล้วซึ่งหน้าตามันสวยมากเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ ทุกคนคือมันหน้าตาดีมากแต่ เราจะกินเปล่าๆได้ยังไง
งามไส้
จ้าเอ นี่คือซีฟู้ดของเราคือเขาให้มาเยอะอยู่นะแต่ว่าอันนี้น่าจะซื้อแยกหรือแถมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จำไม่ได้อะซื้อตั้งแต่เมื่อเช้าละ นี่เรา ก็ไม่มีถ้วยเนาะเราก็ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเทใส่นี้เลย ปึ้งมาก ปึ้งมากแม่ คือที่เหลือเป็นพริกเหรอ ใช่เหรอมีพริกหมดเลยเหรอ จึ้งอยู่นะ ชีจึ้งนะชีมีพริกเยอะนะพริกมา ชีจึ้งนะ ชีไม่ใช่เล่นๆนะ อ่ะ ไม่รู้หมดหรือยังหรอกน่าจะยังไม่หมดแต่ว่าขี้เกียจเทแล้วอยากกิน เริ่มกันเลย มา นี่ทุกคนคือมันตัวใหญ่
ข้างนอก
คือคีบขึ้นมา ตัวใหญ่มากเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะทุกคนก็คือยังไม่เคยชิมแบบดอง
มันไม่ได้ไม่ดีนะมันใส่ ปกติมันไม่เคยถูก มันก็ต้องใส่
รู้สึกว่ามันอร่อยกว่าแบบ มันอร่อยกว่าแบบธรรมดาคือมันแบบ มันกรอบ แล้วแบบพอเคี้ยวไปใช่ปะมันละลายในปากแล้วมันหวานมันไม่ได้เค็ม มันหวานหวานเค็มเค็มแบบไม่ได้เค็มไปเลยอ่ะคือมันอร่อยอ่ะทุกคนคือเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่จะสปอนเซอร์ก็ดีเพราะ อร่อยมากอันนี้คือกินครั้งแรกในชีวิต อร่อยจริง
ไปฟิวเจอร์
คืออันนี้ไม่ได้คาดหวังว่าจะอร่อยกว่าแบบสดนะ
อ๋อพรุ่งนี้เราก็หยุดได้ใช่ไหม
แต่ว่ามันอร่อยกว่าแบบสดจริงๆทุกคนคือแบบ เฮ้ยมันอร่อยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะลองกินกับน้ำจิ้มนะ
ได้เป้ายอดเราด้วย มันก็ได้ตามที่มันต้องการ
จ้านี่จ้า คือน้ำจิ้มเขาอะมันดูแซ่บมากคือแบบพูดจริงมันเป็นน้ำจิ้มแบบไทยๆอะ อือหือ
พ่อบอกจ้างไม่คุ้มนะโอ้โหจ้างเยอะจะเหลืออะไร
อือหือ
นี่นะครับจะไม่เหลืองานให้เราทำคนขี้เกียจนะ
คือจึ้งมากอะ แม่มาลองชิมดิ
ทำไม
อร่อยกว่าแบบสดอีกอะ
ดูอะไรลูก
จึ้งมากชีจึ้งเกิน อือหือ อือหือ กรอบสะใจมากแล้วแบบคือกินเปล่าๆก็ได้เลยนะ อือหือ อือหือทุกคน วันนี้นะคะ เราขอตัวลาไปกินก่อนเราขอให้แบบ100เต็มล้านล้านเต็มร้อยเลย เต็มร้อยให้ล้าน อร่อยมากคือแบบ ไม่ได้คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้พูดจริง ล้านเต็มร้อยบ๊ายบาย